วันนี้พักยกให้ทำใจฝน สามสิบห้า จังหวัด ฝนชุดใหม่จ่อมาอีกแล้ว ฝนลดลงบ้างในวันนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ก่อนมาอีกแน่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกเรือใจทาง Facebook วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเอ็ด ดับเบิลยู ที่ในขณะนี้จอดที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วนะคะ แนวโน้มจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงแนวโน้มฝนในชุดนี้ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ที่ทุกท่านเห็นหมุนวนอยู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียในขณะนี้ ที่เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำนะครับ ได้เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกีย และหลังจากนั้นเคลื่อนตัวขึ้นสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน และมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ แต่ก็เป็นผลดีที่มีหย่อมอยู่ฝั่งหนึ่งของบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ถ้ามีหย่อมสองฝั่งก็เป็นการไม่ดี ที่จะมีการดึงฝนดึงความชื้นไปเลี้ยง ดังนั้นฝนจึงลดลง แต่ในช่วงนี้ฝนก็เริ่มลดลงแล้วเช่นกันนะคะ เพราะหย่อมได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไปแล้ววันนี้ หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากที่มีกำลังค่อนข้างแรง ก็จะอ่อนกำลังลง เป็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง ดังนั้นในด้านของปัจจัยที่ทำหน้าที่ ดึงความชื้นเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะลดลงเช่นกันนะครับ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามา จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลง ดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จึงลดลง ตั้งแต่ในวันนี้ สิบเก้า สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม และหลังจากนั้น ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ และ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม ฝนลดลงกว่าในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง สามสิบ สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนนะครับ เพราะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มุ่งหน้าเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำ หลังจากนั้นเคลื่อนตัวลงอ่าวตังเกีย และมาที่เวียดนามทางตอนบน และสปป.ลาวทางตอนบน คาดการณ์จะสลายตัวบริเวณพื้นที่สปป.ลาวทางตอนบนนะครับ ส่วนจะก่อตัวได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ เพราะโมเดลยังอีกยาวไกล ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบเก้า สิงหาคม จะเริ่มจาก สิบสามนาฬิกา แม่สอด หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อุ้มผาง ห้าจุดสาม กรุงเทพมหานคร สอง ฉะเชิงเทรา หกจุดเจ็ด ชลบุรี สามจุดเจ็ด คลองตะกราว แปดจุดเจ็ด แกลง หนึ่งจุดเจ็ด ระยอง ศูนย์จุดหก ทับสแกน หนึ่งจุดสาม ประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์จุดแปด บางสะพานน้อย หนึ่งจุดสี่ ชุมแพ ห้าจุด สี่ เลย สองจุดหนึ่ง สิบห้านาฬิกาสิบเก้าสิงหาคมฝนในบริเวณพื้นที่เวียงจันทร์สองเลย สองจุดสาม อุดรธานี หนึ่งจุดสี่ บ้านท่า ศูนย์จุดแปด ขอนแก่น สี่ นครสวรรค์ แปด แม่สอด สามจุดแปด อุ้มผาง ห้า ลานสัก แปดจุดเจ็ด อุทัยธานี เก้าจุดแปด บ้านไร่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หันคา เจ็ดจุดหก ทองผาภูมิ เจ็ดจุดสาม ห้วยกระเจา สี่ ไซโยก ห้าจุดสี่ กาญจนบุรี สามจุดห้า พระนครศรีอยุธยา สองจุดสี่ สวนผึ้ง สาม ราชบุรี สามจุดห้า เพชรบุรี สี่จุดสาม ปราจีนบุรี สี่จุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สามจุดสี่ สระแก้ว สี่จุดห้า คลองหาด สองจุดสาม คลองตะกลาว ห้าจุดหนึ่ง สอยดาว สองจุดแปด หัวหิน สามจุดสอง ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดสอง บางสะพานน้อย สี่จุดสอง ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก ขอให้ระวังอันตราย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร จันทบุรีและจังหวัดตราด เฝ้าระวังฝนตกหนัก รวมถึงฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม จากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากลพบุรี สระบุรีและกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ